อ่ะแล้วก็ สวัสดีครับทุกคน นั่นนั่นนั่น วันนี้เรามาที่ สนามสนามบินเล็กกันนะนั่นแหละที่เขียนป้ายไว้สนามบินเล็ก แล้วก็ อันหนึ่งภาพภาพเบลอร์มากเลย โอเคมาแล้ว นู่นนู่นครับนู่นครับผมโฟกัสที่ฮอลำนี้นะเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ย คือมันแบบ มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันตีลังกามาหลายรอบแล้ว จากคลิปจากคลิปมาถ่ายที่สนามบินเล็กเนี่ยกลายเป็นคลิปโฟกัสฮอลำนี้แล้วนะ ก็อาจจะไม่ได้โฟกัสอะไรขนาดนั้นแล้วก็ มาแถวแถวถนนสงประภานะคือเดี๋ยวผมบอกสถานที่ให้ โอเค แล้วก็ นู่นนู่นนู่นอีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่ง นี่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 ครับผมถ่ายอยู่เขาอาจจะมาแบบ บินแล้วก็เอาไอ้ตรงนั้นอะมาตีหัวผมก็ได้เพราะว่ามันตีลังกามากอะ เอานั่นอ๋อไม่ใช่อันนั้นมันนก แดดจ้าๆนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาสี่โมงเย็นกว่าๆ อ่ะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย เรียกได้ว่าบินกันไปบินกันมา โอ้ เอานั่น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  โอเคโอเคน่าจะแบบ ตีลังกาโบเคนจังหวะนี้ นนแล้วก็แล้วโฟกัสฮอเราแล้วดีกว่านะ มาโฟกัสแถวแถวสถานที่บ้าง แล้วก็เนี่ย โกโก้ คาเฟ่ด้านหลังเนี่ยก็ ผมก็มา สั่งโกโก้นะ ได้แต่ว่าน่าอร่อยอ่ะมีผงด้วย
มี F ด้วยเว้ย
โห F เลยเหรอ
เออ F สิบหก
อือหือแล้วก็ โอเคคือฮอเนี่ยฮอเขาล่วงมาแล้วอ่ะนะ แต่เนี่ยมี F ด้วย เอฟ สิบหก
หนัง มันยังไม่ขึ้น
อ๋ออ๋อยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น อ่ะแล้วก็ผมว่าผมมาถ่ายล่มๆดีกว่าเพราะว่า กล้องโดนแดดเนี่ยเรียกได้ว่าเบลอจัดอ่ะเนี่ย ทุกคนเห็นไม่เบลอหรอกตอนผมไปถ่ายตรงแดดอะ แต่กล้องตรงแบบ กล้องฝั่งผมเนี่ยคือมันเบลอนะ ก็ปกติอะ เอาแล้วก็ คาเฟ่ตรง ตรงนู้นอ่ะ เป็นคาเฟ่ตรงเนี้ย ตรง ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ผมไปซื้อโกโก้นะ แล้วก็ ทุ่งนาเรียกว่าทุ่งนากว้างมาก แล้วก็วันนี้ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ วันนี้ได้สองคลิปแล้ว ตั้งแต่คลิป ซี ดี จนมาถึงคลิปนี้ โอเค บ๊ายบาย